Hello ทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งหน้าตาม makeup look นี้กันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าลุคนี้คือน่ารักมาก แล้วเผอิญว่าเราเนี่ยไปเจอลิปสติกของ Laka ตัวนี้นะคะ ที่เป็นสี Ash Brown ไหมชื่ออะไรอะอ๋อสี Ash Nut นะคะ สี หนึ่งสองหนึ่ง จริงๆ กิฟเล็งสีเนี้ยมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเขาหมดนะคะ เขาก็เพิ่งเติมสต็อกเนาะก็เลยแบบว่าเออลองเอามาแต่งเป็นลุคนี้ดีกว่า จริงๆแล้วลุคเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบเออเขาเรียกอะไรอะมีความ dark นิดนึงเขาไม่เชิง dark มากมันจะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลน้ำตาล neutral ก็แต่งได้นะคะ แล้วก็ warm tone อะไรเงี้ยก็สามารถแต่งประมาณนี้ได้เนาะแต่ก่อนอื่นขอมาเช็ดหน้าก่อน เพราะว่าล้างหน้าไปเมื่อเช้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้แบบทาอะไรเพิ่ม อันนี้คือหน้าสดๆ มากๆ จะมาใช้ Neatly นะคะ ตัว toner pad ตัวนี้นะ เอามาใช้เช็ดหน้าก่อนที่เราจะแต่งหน้า ไปดูช่องพี่ป่านมานะคะแล้วเพื่อนพี่เขาเป็นช่างแต่งหน้าใช่ไหม เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะแต่งหน้าให้ลูกค้าเขาอะเขาจะชอบใช้ toner pad ประมาณเนี้ยเช็ดให้ลูกค้าก่อน แล้วก็จะแบบว่าเน้นตรงบริเวณจมูกที่มีสิวเซียนอะไรแบบเนี้ยเยอะๆนะคะ ตรงที่แบบมีความเป็นตอตอของสิวอะไรแบบเนี้ยเออก็เช็ดทำความสะอาดก่อน เพราะว่าจะช่วยให้เครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ยติดอยู่บนหน้านานนะคะ แล้วก็ทำให้บริเวณนั้นอะมีความเล่นแสงมากขึ้นด้วยนะ ส่วนมากเวลารูขุมขนกิฟอะมันจะมีสิวเซียนอะมันจะชอบมีบริเวณจมูกตรงเนี้ยเยอะมากทุกคนแล้วมันจะแบบสากๆมืออะเออเวลาที่เรากดๆไปหรือว่าเวลาเราถูไปอะถูแรงๆแบบเนี้ยไปได้เลยเน้นถูตรงจมูกที่มันจะชอบมีสิวเซียนสิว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 เซียนนี่คือล้างหน้าไปแล้วนะเมื่อเช้าแต่ทุกคนเห็นไหมเห็นความคล้ำๆหมองๆไหมขนาดเราล้างหน้าตอนเช้าไม่ได้หมายความว่าหน้าของเรามันจะสะอาดนะคะนี่คือหน้าสดเลยนะไม่ได้ทา skin คง skincare อะไรเลยนะคะเออแล้วจะบอกว่าตอนเช้าเวลากิฟตื่นมากิฟจะใช้เป็น cleansing water ในการเช็ดทำความสะอาดหน้าเว้ยก่อนที่เราจะล้างด้วย cleanser ต่างๆอะคือมันทำให้หน้าของเราอะไม่เป็นสิวอุดตันจริงๆทุกคน แต่ว่ามันก็มีสิวแบบสิวอักเสบสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าสิวอุดตันที่มันขึ้นแบบเคยขึ้นเห่อๆมันไม่ค่อยมีอะตั้งแต่กิฟใช้แบบพวก cleansing water ในตอนเช้าอะหน้ากิฟเปลี่ยนไปแบบมันมีความสะอาดมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเราดูแบบไม่ไม่อึดอัดอะเพราะว่าบางทีอะพวก moisture อะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้อะมันก็อุดตันได้นะทุกคนนะเพราะว่า moisture บางตัวก็เนื้อหนักอะไรอย่างเงี้ยเออบางตัวก็แบบเนื้อเบา ทุกคนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูลองใช้ cleansing water หลังจากตื่นนอนสำลีหนึ่งก็พอแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีแบบความดำๆติดออกมา โดยเฉพาะคอคอเนี่ยติดออกมาเยอะมาก ทุกคนลองไปทำดูแล้วทุกคนจะอึ้งมากว่าแบบเฮ้ยมันดำได้อย่างไรวะเนี่ยก็มีความดำๆคล้ำๆเห็นไหมเวลาที่เราใช้แบบ toner pad อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตบๆเข้าหน้านะคะ ต่อไปเดี๋ยวกิฟจะใช้เป็น Skintific ตัวนี้นะคะ เป็นสี ศูนย์สอง นะคะ ที่กิฟเลือกใช้ Skintific ตัวนี้นะคะ เพราะว่ากิฟอยากได้มีความแบบปกปิดนิดนึงนะ แต่ว่าก็ยังไม่อยากใช้รองพื้นเนาะ แต่ก็อยากจะได้เป็น feel ที่แบบทุกคนสามารถไปแต่งตามกันได้ด้วยนะคะ ในลุคนี้นะ เพราะบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นใช่ไหม เอ้ย อะไรนี่ อะไรติดหน้าบนี่ โอเค เอาละศูนย์สองเนี่ยก็จะให้ งานที่ตรงกับสีคอของกิฟนะทุกคน คือมันไม่ได้แบบขาวไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความ warm เกินประมาณนี้ step การลง cushion ของกิฟนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย กิฟจะ tap ขึ้นมานิดเดียวพอ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยโดยที่เราจะไม่แตะเพิ่มเลยนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความปกปิดที่ดีขึ้นนะคะหนึ่งที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการการปกปิดที่ตึบขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นขึ้น แล้วก็อีกอย่างคือค่อยๆ tap เกลี่ยๆไปประมาณนี้เนี่ยจะทำให้มันติดผิวได้นานขึ้นเนาะส่วนบนหัวอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบ tap tap เพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาแตะตรงนี้ก่อน ตอนนี้เหมือนกับว่า Skintific เขาจะออกรุ่นใหม่มานะทุกคน คือเป็นรุ่นที่เออเขาจะปรับสูตรสีใหม่ปะกิฟเข้าไปดูมานะคะ อันเดิมน่าจะมีอยู่นะ แต่ว่าทุกคนต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวกิฟจะใส่ที่ description ให้สำหรับใครที่อยากจะไปลองใช้ดูตามกันนะคะเดี๋ยวแกะสิวออกก่อนโอ้เป็นสิวอะมันมันหลุดแล้วอะตั้งแต่กิฟใช้ที่แปะสิวนะทุกคน มันหลุดง่ายมากเนี่ย เมื่อกี้คือแปะไว้ตอนกลางคืนใช่ไหมเพิ่งมาเอาออกก็คือหลุดแล้ว โดยที่เราไม่ต้องบีบเลย มันก็จะไม่ช้ำบริเวณนั้นด้วยนะคะ เวลา tap นะ tap ให้ดังๆแบบนี้เลยทุกคน คือมันจะแน่นหน้ามากๆอะประมาณนี้ หน้าคือเนียนกริบมากๆ กิฟพูดเลยว่ากริบสุดๆ เวลาลงอ่ะ กิฟไปดูช่างแต่งหน้าที่แบบว่าตามพี่ๆ beauty blogger ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีช่างแต่งหน้าของยองแซงมุนหรือว่าช่างแต่งหน้าต่างๆนะคะ ออกมาบอกว่าเวลาเราจะแต่งเนี่ยเราก็มาลงที่แบบประมาณกลางกลางหน้าแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อย light ลงไป เนี่ยเกลี่ยกระจายไป แต่ว่ากิฟจะเว้นบริเวณที่กิฟเป็นสิวไว้นะ กิฟจะไม่ tap ลงไปนะ ค่อยๆเกลี่ยให้มันเข้ากันประมาณนี้ แล้วก็เวลาที่เรา tap cushion หรือว่ารองพื้นขึ้นมานะคะ พยายามอย่าไปเน้นตรงร่องน้ำหมากเยอะนะ เวลาที่เราไปเน้นตรงนั้นมากเนี่ย ระหว่างวันมันตกร่องแน่นอนนะคะ เวลาเรายิ้ม เวลาเราแบบว่ากินคงกินข้าวหรืออะไรเงี้ย เราขยับตรงนี้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดริ้วรอยหรือว่าร่องได้ง่าย หรือเรียกง่ายๆก็คือตกร่องนั่นเองนะจ๊ะ ใต้ตาสักนิดนึงละกันนะคะ กิฟจะใช้เป็นของลากาดนะจ๊ะทำให้ใต้ตาเราแบบมีความสว่างขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ทาเล็กน้อยประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ เอาจริงๆนะลุคเนี้ยเป็นลุคที่เล็งมานานแล้ว แล้วก็แอบคิดว่าเฮ้ยฉันจะแต่งเข้าหรือเปล่าวะฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นสไตล์ warm tone มันก็แบบเอ้ยได้อยู่เด้ประมาณนี้อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นสสินะคะ เป็น Mojo Bar นะคะ เป็น contour นะจ๊ะฟึบฟึบ ฟึบ กึกกึกกึกเงี้ยหกจุดตามสไตล์เรานะคะ อ่า นี่ ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ดินสอเขียนคิ้ววันนี้ที่เราจะใช้กิฟจะใช้เป็นของ Brow It นะคะ จะเป็นสี Natural Brown นะทุกคน สีค่อนข้างเข้มนะคะ ออกไปทางดำนิดนึง กิฟรู้สึกว่าอันนี้จะทำให้หน้าของเรามีความคมขึ้นนะคะ แล้วเมื่อเช้ากิฟกันคิ้วมาด้วยนะ จะได้เขียนง่ายขึ้น เป็นคิ้วแบบแนวตรงๆนิดนึง กิฟบอกเลยว่า Brow It เนี่ยต้องใช้แบบระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเข้มมากเลยเห็นไหม นี่สี Natural Brown นะ แต่ก็อวยเขานะชอบเขาอยู่ เพราะว่าเขียนเป็นแนวเส้นได้ค่อนข้างสวย จริงๆการแต่งหน้าวันนี้ค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าเน้นการแต่งที่ละมุนแล้วก็ค่อนข้างเบามือนิดนึง อ่ะ ต่อไปนะคะ กิฟจะมาใช้เป็นของ Maybelline เหมือนเดิม เช็ดตรงทิชชู่แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาใช้งัดขนคิ้วขึ้นนะคะตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ว้าว สวยแฮะ นี่ประมาณนี้ หน้ามันดูตั้งขึ้นเนาะ มันดูฟูขึ้นเลยอะ contour ของ Laka เหมือนเดิม จริงๆ เครื่องสำอางของกิฟก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ จะเป็นคนที่ชอบใช้เครื่องสำอางเดิมๆ แล้วก็เอามา adapt ใช้ได้หลากหลายนะคะ เพราะว่าเราซื้อใช้งานจริงๆเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมีประมาณนี้ก็แต่งหน้าสนุกได้นะคะ ไม่ต้องมีเครื่องสำอางเยอะแยะอะไรมากมาย เราก็ adapt ใช้เอาได้หมด ว่าไป contour Laka นี่จึ้งนะ จึ้งใจนะ ดูดิ ตากิฟเลือกใช้เป็น palette ของ MEILINDA นะคะ หลักๆกิฟจะชอบใช้ palette ของ MEILINDA สีเนี้ยเป็นประจำเลย เนี่ยสีเนี้ย สีเนี้ยทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะกิฟจะใช้สีนี้เหมือนเดิมนะ เอามาทาด้านล่างตาตรงนี้ด้วย ไล่มาตรงนี้เลย ต่อไปนะคะ กิฟจะใช้เป็นของ blush ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Saemmul นะคะ Single Blusher นะ จะเป็นสีออกแบบส้มๆนิดนึงนะคะ ให้ดูสีประมาณนี้ adapt ใช้กับตานะคะ เอามาทาตรงบริเวณนี้ ให้แบบว่าชิดกับขนตาทุกคน แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ด้วยค่ะจิกนิดเดียวพอนะ เพราะว่าสีเขาเข้มมากทุกคน เกลี่ยเกลี่ยเบนๆนิดนึง เราจะเอาออกมาประมาณนี้ด้วยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ กิฟจะใช้ palette MEILINDA เหมือนเดิมนะ กิฟจะใช้สีทองทองอันนี้ แตะขึ้นมานิดนึง แล้วก็เอามาทาข้างบนตานะคะ ตรงเนี้ย เนี่ย ไล่มาตรงข้างหน้าตรงนี้ด้วย อันนี้แต่งแต้มเอาเองนะ คือไม่อยากให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบจัดเกินอะไรเงี้ย กิฟจะใช้เป็นมีนะคะ ในการเขียนขอบตาคิดว่าการเขียนขอบตาด้วยดินสอเนี่ยมันทำให้ดูแบบฟุ้ง มันดูทำให้แบบไม่ดูเยอะเกินอะ JudyDoll เหมือนเดิม เขาจับเส้นกันค่อนข้างสวย แล้วก็ให้เป็นงานตาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับนางแบบนะคะ มันไม่ฟุ้งเกินแล้วก็มันไม่เยอะเกิน บลัชที่กิฟจะใช้เนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะที่กิฟจะมาลองวันนี้นะคะ กิฟจะเลือกใช้ของ Peripera ตัวนี้นะคะ เป็นสี หนึ่งเจ็ด นะคะ กิฟจะใช้สีเนี้ยบริเวณที่บริเวณตรงโหนกแก้มนะคะ เพื่อให้ดูแบบมีมิติแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะ ต่อไปกิฟจะใช้เป็นของ Single Blusher ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้พอแตะขึ้นมาก็ขอขอก่อนนะ แล้วก็เอามาทาที่บริเวณหน้าแก้มเลย ดูดิ สีชัดมาก คือต้องระวังนะ สีแบบเขาชัดมากๆจริงๆนะคะ อู้ สีชัดมากเลยว่ะ อุ้ยทำอุ้ยทำไมมันแดงขนาดนั้น เดี๋ยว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 ขอแบบเอาออกนิดนึงนะคะ Peripera นะคะ ปัดแบบหน้าแก้มให้มันมีความฟุ้งกว่านี้นิดนึงทุกคน ไฮไลท์ในวันนี้ก็คือลิปสติกนั่นเองนะคะ ของชื่อว่าอะไรลากะหรือลากากิบเรียกลากา Ash นะสีหนึ่งสองหนึ่งนะคะทุกคน นี่เป็นสีน้ำตาลแบบ nude nude มีความเป็นช็อกโกแลตนิดนึงนะ แต่ใดๆคือกิบชอบกลิ่นมากกลิ่นเขาเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นกลิ่นที่มันมีความแบบนูดหรือว่าช็อกโกแลตนิดนึงออกหวานๆแต่อันนี้มันเป็นกลิ่นที่เป็นผลไม้เลยอะทุกคน มีความติดแบบอมเปรี้ยวๆนิดนึง เหมือนลูกอมอะไรสักอย่างนึงอะไม่แน่ใจอะแต่เป็นกลิ่นแบบลูกอมลูกอมอะติดทนไหมไม่ได้ติดทนมากแต่ว่าก็ติดดีในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่ากิฟได้ลองใช้ไปแล้วนะคะ นี่เลยน้ำตาลนี้เลย สีค่อนข้าง ค่อนข้างดีอะสีสวย ความฉ่ำก็ดี applicator ก็ใช้ได้โอเคเลยนะคะ เกลี่ยเนี่ยบนปากได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ดีมาก ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป สวยเลย ชอบมากสีนี้ ความฉ่ำวาวเขาค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ปากของเรามันไม่ยืดไม่หนืดเนี่ยไม่ไม่หนืดปากเลยทุกคนเวลาพูดอะดูดิ เดี๋ยวขอใช้เป็นไฮไลท์เหมือนเดิมนะคะ กิฟจะ tap ที่มือก่อนแล้วก็เอามา tap ที่หน้าอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ ขอขออยากได้ความฉ่ำของลิปมากกว่านี้นิดนึงนะคะ กิฟจะใช้ของลากาดนะคะทาเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ฉ่ำแล้วแหละ แต่อยากได้ฉ่ำกว่านี้ เพราะว่านางแบบเขาดูฉ่ำกว่านี้แล้วดู glass skin มากอะ ถ้าความฉ่ำกิฟยกให้ลากาดเลยนะ ลากาดคือแบบ number one จริงๆ ทุกคน คือมันปากกระจกจริงๆอะนี่แหละเสร็จแล้ว finish ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำผมให้เข้ากับลุคนี้สักนิดหนึ่ง อันนี้คือแอบไปม้วนผมมาแล้ว รอดนะบอกเลยอะเป็น finish ที่มีความแบบโทนน้ำตาล ขอใส่ต่างหูเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ ไปดูพี่จริงมานะคะ พี่จริงอะเขาไปทำ personal color ที่เกาหลีใช่ไหมพี่จริงเขาเป็นคำถามที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปงานอีเวนต์หรือว่าเราไปงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เออเราไม่อยากจะแต่งชุดสีที่เขากำหนดอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าเราใส่แล้วมันรู้สึกไม่เข้ากับเราอะเราจะทำยังไง ที่คนที่เขาไปเรียน personal color ด้วยอะเขาก็บอกว่าให้เอาสีที่เหมาะกับเราอะให้ใกล้หน้าเราที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสีลิป สีแก้ม หรือว่าสีเครื่องประดับนะคะ แล้วก็เอาสีที่ให้มันตรงกับธีมงานอะให้มันอยู่ห่างจากตัวเรามากที่สุด เช่นแบบอะเสื้ออย่างเงี้ย เสื้อคอลึกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อะไรที่มันเข้ากับหน้าเราอะเราก็เอามาแบบให้ใกล้หน้าที่สุดอะให้ดูไกลๆประมาณนี้ เฮ้ยกิฟว่าลุคนี้มันเหมาะนะมันมันสวยอยู่นะ มันเป็นสีน้ำตาลที่แบบน้ำตาลแกมๆอะแล้วมันดูทำให้หน้าเราผ่องๆอะผ่องปะ จริงๆ เครื่องสำอางเนี่ยมันเหมือนกันแทบจะทุกคลิปเลยนะ สีที่เปลี่ยนคือสีลิปค่ะคิดว่าสีลิปอะเป็นหัวใจหลักของการแต่งหน้า แล้วก็คิ้วก็เป็นหัวใจหลักเหมือนกัน ใครชอบลุคนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อยากให้มาแต่งแนวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย